สวัสดีครับทุกคน มาพบกับพี่ตุ้มี่กันอีกแล้ว วันนี้เราจะพาทุกท่านเนี่ยไปรีวิว ร้านกับคาเฟ่นะครับ เป็นร้านคาเฟ่เนี่ย ซึ่งคาเฟ่นี้เนี่ย เป็นร้านเค้กนะครับ ซึ่งมันอาจจะดูแบบแนวภาษาญี่ปุ่นนิดนึง ดูดิ จริงๆแล้วเนี่ยไอจีเนี้ยผมเนี่ยไม่ได้สร้างเองนะ ไปขอเข้ามาจากช่อง pormych Channel ช่องของพี่ปอนะเห็นไหมสวยมากอลังการสุดๆเลยครับ มีดอกไม้ชมทิวทัศน์ด้วย ที่นั่งก็น่าจะโอ้โห ที่นั่งก็อาจจะสมจริงนิดนึงนะ ตรงนี้ก็สมจริงมาก ดูดิ มีตู้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ของอะไรนะ ตู้ของเนี่ย ตู้ขนมเนี่ย มีกาแฟชาเขียว เม็ด โคลาแซนด์วิช แล้วก็ข้าวปั้น rice ball นะครับ และนี่โหดูดิ มีลิ้นชักด้วยแทนใช้เครื่องคิดเงินนี่เป็นคอมพิวเตอร์นะครับ เอาไว้ประมูลราคา อันนี้ก็จะเป็นไอติมนะครับกับเค้ก เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศภายนอกเลยล่ะครับ ซึ่งภายนอกก็ดีนะครับ โอ้โห มีสวนเดิมพันสวยด้วย โอ้โห มีที่นั่งข้างนอกด้วยนะ ดูดิ ตรงนี้ก็มีน้ำนั่ง นั่งได้ด้วย มีน้ำด้วย โห เป็นรูปหัวใจนะ เสียดายครับ มีหินน้ำตกด้วย โอ้โห อลังการมากเลยนะครับเนี่ย โห ขอบอกเลยนะครับว่าอลังการมาก มีดอกซากุระด้วย ใครที่ชอบมีโคมไฟด้วยนะครับ โอ้โห ห้องนี้ร้านนี้ยังมีแอร์แล้วก็พื้นข้างบนที่มีหลอดไฟแวววาวอย่างกับสวย แล้วข้างบนก็จะเป็นเค้กนะครับ โอ้โห สวยมากเลย จบแล้วครับทุกคน ใครที่ชอบคลิปของเรานี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วเราเนี่ยก็ขอแสดงความขอบคุณทั้งสองช่องนี้ด้วยนะครับ เอาไม่ใช่ดิ ทั้งหนึ่งทั้งช่อง pormych Channel ด้วยนะครับ แล้วใครอ่ะก็อยาก แล้วก็จะไม่พลาด ID ต่อไปจากพี่ตุ้มี่นะครับ แล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ